พื้นที่ตำบลเวียงอำเภอเทิงและตำบลต้าอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายยังคงถูกน้ำท่วมบางจุดระดับน้ำยังสูงกว่า1เมตรหลังช่วง2วันที่ผ่านมามีฝนตกหนักในพื้นที่ประกอบกับมีน้ำที่ไหลจากกวานพะเยามาสมทบทำให้แม่น้ำอิงเพิ่มระดับสูงขึ้นสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเชียงรายสรุปพื้นที่ประสบอุทกภัยกระจายอยู่ใน12อำเภอ35ตำบล194หมู่บ้าน บ้านเรือนได้รับผลกระทบ 3,328 ครัวเรือนพื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบกว่า 20,000 ไร่ ส่วนที่จังหวัดพะเยาเจ้าหน้าที่ชลประทานเปิดประตูระบายน้ำบริเวณกวานพะเยาออกลงสู่ลำน้ำอิงเพิ่มขึ้นอีก2ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันทำให้สถานการณ์น้ำท่วมบริเวณริมกวานพะเยาทางฝั่งเทศบาลเมืองพะเยาเริ่มมีแนวโน้มลดลงแต่ยังคงมีน้ำท่วมขังเป็นบางจุดรวมทางพื้นที่ฝั่งทิศตะวันตกยังมีน้ำท่วมอยู่ในระดับสูงอยู่เนื่องจากกวานพะเยายังคงมีปริมาณน้ำเกินพิกัดอยู่ที่68ล้านลูกบาศก์เมตรจากความจุ55ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ